สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner trd ปี สองพันสิบสาม นะครับ วันนี้เรามาอัปเกรดฝาท้ายเดิมให้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ของเดิมจะเป็นระบบแมนนวลที่ต้องใช้มือเปิด ตอนนี้เราติดตั้งเป็นระบบไฟฟ้าเข้าไปแล้ว การใช้งานก็จะสะดวกสบายมากขึ้น เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ สามารถเปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รัศมีรีโมทไกลแค่ไหนก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ เปิดปิดฝาท้ายที่สวิตช์ด้านท้าย มือบีบเดิมแค่บีบฝาท้ายจะเปิดขึ้นอัตโนมัติ ปิดก็เช่นกันเพียงแค่กดปุ่มฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัติ ทุกอย่างจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ สะดวกสบายด้วยสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายด้านหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เราอยู่ในรถเราสามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะครับ สวิตช์ด้านท้ายสั่งหยุดได้นะครับ เรากดซ้ำอีกทีหนึ่งฝาท้ายจะหยุดทันที ปลอดภัยด้วยระบบ safety กันหนีบ ถ้ามีคนยืนขวางฝาท้ายปิดสัมผัสตัวเราจะหยุดทำงานทันที จากนั้นจะดีดตัวขึ้นอัตโนมัติ งานติดตั้งและอุปกรณ์มาตรฐานตรงรุ่น การเก็บสายสวยงาม อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งซ้ายที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ อันนี้จะเป็นชุดกรดูดแล้วก็สวิตช์ปิดด้านท้ายตรงรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งขวา วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการติดตั้งนอกสถานที่จากทางร้าน สนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกันหนึ่งปีเต็มวันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ